ก็สวัสดีให้ผม joker515 เนี่ยอยู่เกมฮอตนะผม กับฮีโร่แซมผ้านั่นเองนะครับยังไงเมดเบนโดดมาครับโอ้ยเจอ2ตัวไล่ลุมตีเจล่าปั๊บเนี่ยเจล่าฮิวช่วยมานิดนึงครับผมแล้วตีสู้ต่อเมดเบนโดดมาครับยังไง จังหวะนี้อุ้ยจะตายเอ้ยแล้วกลับไป2สวนแล้ว skill 1ระเบิดมา first blood ได้ชาโด เกือบแตกก่อนแต่กลับมาได้แล้วเมดเบนโดดใส่ต่อเจลาฮิวช่วย ยังไงเมดเบนนะครับแล้วเก็บไป2ได้เสียวครับเรามี เจลานะครับคอย ฮิวให้อยู่ เฮ้ยชาโดโดนมาอีกแล้วชิบหายเอ้า <laughs> โอ้ที่จะกลับบ้านอันนี้นะ เดี๋ยวมาสูสีก็เลยอ่อยสักหนึ่งตัว โดนอีกก็โดนอีกนั่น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  ชาโดเมดเบนมันเข้าไวทั้งนั้นเลยชาโดมี2โดด เมดเบนมี teleport นะครับ แล้วขังไว้ก่อนนะ โว้ยเมดเบนโดดเข้าเลยอะ เจลามานาไม่มีครับเจอ้าวชิบหายติดอะไรติดตันชาโด มีขวดอยู่ครับถอยก่อน
I know what I must do.
มาปั๊มขวดอยู่ก่อนนะครับ ปั๊มขวดเดี๋ยวเราขังเมดเบนมันก็โดดหนีได้ขังชาโดก็ถ้ามันมี creep อยู่ข้างหลังมันก็โดดออกไปได้นะครับแต่น่าจะโดดยากกว่าเมดเบนงั้นขังชาโดดีกว่าครับยังไงเมดเบนโดดสู้เลยครับชาโด สวย ไปไหนเมดเบนเพื่อน
This call to action must be answered.
โอ้โหเดินไปรอตรงนั้นเลยเหรอ โอ้ยเดินไปรอไกลจ้าเดินไป <laughs> รออย่างไกล โอ้โหไม่เบนกันเวทมาชิ้นแรกเลยอะ โอ้แม่งชิ้นแรก เสื้อวินเลยเหรอเพื่อนเรียบร้อย ตีหนึ่งสัมภา ค่อนข้างแรงนะครับ ถ้ามีการเวทยังโดน ดูฮีโร่วันนี้กว่าฝั่งเรามี วินดีเจลาเซอร์วิเลนะครับแซมพาฝั่งข้ามมีเลวันนอร์เมดเบนนะครับเฮลบิงเกอร์วาคารี่นะฮะแล้วก็ชเรเบตตัวเล่นในตำนานนะ เอาลูนไม่มีครับผม
This is a sacred battle.
ไม่เป็นไรเอาขวดบาชาดิต ฟาร์มไป
May all evil be purged.
มา1 2ฮะ1ก็คือปล่อยขึ้นพลังงานเป็นวงกลม2คือโดดเข้าไปนะครับ พุ่งเข้าไปแล้วสร้างกำแพง3 passive ยังไม่ได้อัพนะครับ skill 3ยิ่งเรียกว่าอะไรอ่ะใช้ skill ยิ่งตีไว
This call to action must be answered.
ulti ก็คือแยกร่าง หลักแรกมันแยกยากเอ้ย ถูกแล้ว เกี่ยวอะไรกับแยกร่างวะ มา rune โอ้ regen ออกบนนะครับ
May all evil be purged.
ถ้าแบบไอฮอนนะไม่มี item ระเบิดร่างปลอมนะ ตัวนี้คือโกงสุดนะครับ เพราะว่า ulti มันนะเห็นไหมว่า
May all my foes be vanquished.
เรียกว่าอะไรอะ ปกติร่างปลอมเนี่ยมันจะตีเบาแล้วโดน damage แรงใช่ไหมแต่ ulti ของแซมพาเนี่ยเห็นไหม จะได้รับความเสียหาย 150% แต่ว่า 100% สำหรับ5 วินาทีแรก ก็คือ 5 วินะครับ ถ้าไม่เจอระเบิดร่างปลอมครับ สมมุติว่าเป็น อีโรเนีย skill หมู่มา ก็ไม่สามารถที่จะแยกออกได้ว่าในตัวจริง แต่ item ร่างปลอมมาแยกได้ ต่อให้ว่า 5 วิแรกก็ตามนะครับ
Your wickedness ends here.
เอ้ย นั่นแน่โอ้เมเบนมีรอโดดนะครับ แล้วรอพุ่งก่อนจังหวะนี้ เจราตีไปแล้วพุ่งถึงด้วยครับ เรียบร้อย
Your downfall
เมเบนตายแทนหรือเปล่าครับ มี teleport บ้าน้อง ulti มาพอดี แล้วโอ้โห blink มานี่ฮะ แต่ว่าเขามีวอร์ดอยู่เขาเห็นนะครับ แล้วรอ skill 2 cooldown ฮะ skill 2มี damage อยู่เหมือนกัน ไปพุ่ง
Shall be rent.
มีจุก มีจุก มีจึก มีจุก เอ้ย เจลาดัก เจลา เจลา <laughs> นะครับ เมื่อคนใช้แยกล่างออกมา2ตัว มีคาถาฟ้า5ตัวนะครับปลาแยกล่างขังป้าบ skill 1ระเบิดนี่ชาโดโดคีปหนี สร้างความเสียหาย 50% เวท และพลังโจมตีพื้นฐาน คือ damage ครึ่งหนึ่ง ตอนนี้ up 1อะนะ ป้าบนี่ครับ skill ก็ damage ครึ่งหนึ่งอ้าวเจลา หิวแล้วไปแดกนะครับ แล้วก็คือตีเนี่ยครึ่งหนึ่ง skill มันก็ใช้ skill 1เราได้เหมือนกันแต่ damage ครึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็โดน damage 150% ใน 25 วิที่เหลือนะ แต่ 5 วิแรกเนี่ยโดน 100% ก็คือโดนเท่ากับร่างหลัก ถ้าไม่มีระเบิดร่างปลอมคืออย่างที่บอกว่าเราแยกไม่ได้นะครับกระทาฟ้าก็เพิ่มมาเป็น อีก2ตัวรวมเป็น5ตัว ก็คือถ้ามี5ร่างนะครับ เวลา skill 1เนี่ย มันก็ ร่างปลอมก็ทำ damage ด้วย ก็เหมือนโดน skill 1 5ครั้งอะแต่ว่า
I will.
ตัวร่างปลอมก็โดน damage ครึ่งนึงนะ ครับ แต่ว่ามี
Heed my warning.
damage เหมือนกันนะคือแรง แล้วก็ไอ้ skill อะ skill ตัวมันนะ ก็ cover กับ item แยกร่างด้วยนะครับ ก็คือมันใช้ด้วยกันได้ แต่ ulti ไม่เกี่ยว แต่พวกแบบ ใช้ skill 1แยกร่างก็ใช้ skill 1ได้ด้วยจาก item เราก็เหมือนกันนะครับ ซึ่งมันเอาไว้ให้ combo กันได้อะ ไม่ได้แบบร่างปลอมใช้ skill ไม่ได้ ปกติร่างปลอมใช้ skill ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ อันนี้ใช้ได้ครับใช้ได้ ไปว่าไปบน มีลุนซิ่งอยู่ครับ เจลาไซโลให้รอ แล้วพุ่งมาบนครับ เซอร์ตะเด้งตะเด้ง ทีเดียว โอ้โห เซอร์เอาไปแดง เซอร์วาไฮลี่ วอล์กไปแล้ว ไปเอาฮิวบิงใช่ป่ะ นะวอล์กนะหมดแล้วครับป้าไอ วิน ดี้
This call to action must be answered. Your eyes
นี่ครับอันติไปก่อนแล้วพุ่งไปบาบ ทีเดียว แล้วร่างแยกก็พุ่งตามด้วยนะเห็นไหม ไอเทมก็พุ่งตามคือฮีโร่มัน
I know what I must do.
คิดมาดีเรียกว่าฮีโร่คิดมาดี แต่ก็ดีแล้วมีระเบิดร่างปลอมอ่ะยุคไม่มีระเบิดร่างปลอมนี่ไอ้เฮียนินจากับเมดเบนนี่ตัวเฮียเลย โดยเฉพาะนินจา <laughs> แล้วยุคก่อนนะไอ้ไม่มีระบบกันตุ๋ยไม่มีระเบิดร่างปลอมเจอนินจาแยกร่างโอ้โห
The patterns are in perfect alignment.
ตุ๋ยบรรลัยเลย ตุ๋ยหัวร้อนนะ มาลุย
This call to action must be answered.
ต่อวิเลว่าไงวิเลเพื่อน เฮกตันพุ่งเข้ามาสกิลหนึ่งระเบิดและเฮลวิงเกอร์ตีสวนนะครับผมโอ้โหวิเลตายแทน โอ้ย
Soul's grace.
แม่งรอดด้วยดีเฮลบิง ปาบ
The corrupted shall be rent asunder. I know what I must do.
ยังไงต่อชิ้นแรกนะเป็นกระทาฟ้าเลย อันติจะได้มี5ตัว เซอร์แทงเกมเบนไปได้ครับ แล้วไง Shadow วิ่งหนีอยู่ อ้าว อันติจะล้างหมดละและวินเลมายิงแม่งเลย เอ้ยมังกรมา ไม่ทันนะครับ วินเลตันเซอร์เสียบเรียบร้อยเสร็จวินเล ปั๊มกลางแตกไปนะครับ ไปไหนครับ ไปบน มาเร็วนะ อันติขังสกิลหนึ่งบ้าโอ้โหดูที มาเร็วนอไปไหนไปไหนเพื่อนเห็นไหมเลือดเหลือเท่ากันนะครับแยงไม่ออก อันติ
Holy symbols, come to my aid.
วอล์กให้ครับ วินดี้ แต่ตามเฮลบิงอยู่ฮะเฮลบิงมาวอร์ดแต่มันวอล์ก วิเลเดินมาครับเฮลบิงเห็นนะแล้วสกิลสวนไปก่อนนะครับวินดี้ใบเอลนอปาซิลโดนแล้วเซอร์โดดลงมาแล้วเสียบเข้าไปเสร็จวินเล
This call to action must be answered.
เฮ้ยจะเราทาฟ้าเหมือนกันนะ รอเพื่อนว่าหรือเอาเองไปเลยไว้ว่า อีกเท่าไหร่ <coughs> อีก 1,500 ครับ ผม
I know what I must do.
ไอ้ชโด ขัง โดดคลิปหนีแล้ว ป๊าบนั่นไง โอ้ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามโคตรเละนี่ว่าเรวนอร์ชาโดนะฮะเมดเบน ฮาร์ด3อ๋อ <laughs> นี่รอเล่นรอเล่น เรวานอร์ไม่เรียก hard ปะหรือว่าเรียกวะ คือแบบต้นเกมแม่งก็โหดนะ ต้นเกมมันก็แรงอยู่ hard carry คือแบบว่าตัวที่ เล่นยากอะต้นเกมต้องมีของอะต้องใช้ของอะ มิเลตันช่วยครับ เอ้ยเจอรังยานตีเจอเสียบฮะแซมผ้ามา ไป เลวานอร์สวยเจลาได้ครับโอ้โหบิงเกอร์อันตีสวยจัดโดน3แล้วรอแป๊บหนึ่งฮะอันตรงอันตีมีไป แล้วขังแคโดบ้าสกิลหนึ่งระเบิดหายเลย โอ้โหแม่งเอามังกรมาบัง
This is a sacred battle.
ล่างยังไม่แตกเฮ้ยหอก เว้ยกับโดน
Holy symbols, come to my aid.
Skill 3มันมียุค bug ด้วยนะแบบว่า damage 9999อ่ะ <laughs> เขาแก้มาแล้วครับก็คือมันใช้ skill 1กับ2อ่ะสลับกันเรื่อยๆแต่นี้ damage ตันเท่าไหร่อ่ะ300หน่วย สมัยก่อนไม่ตันตี999อย่างเกียร์ ว้าช่วยแล้วเพื่อน กระทาฟ้าได้นะครับ skill 2พุ่งมาขังป้าบหอก โอ้โหไม่เบนโดนหนีไปก่อน แล้วไงครับเรามี rune haste อยู่อ่ะ เพื่อนตายไปแล้ว สวยเก็บบาคารี่ไปได้ ท่านนี่
I will. Heed my warning.
ใครว่ามานะเอาเลยว่า เฮลบิง ไม่กลับบ้านกันละ
This call to action must be answered. The corrupted shall be rent asunder.
Skill ทีหนึ่ง ไอความเร็วขึ้นมาอะไร30ร่างปลอมก็นับนะ ร่างปลอมก็เพิ่มมีร่างปลอมก็ช่วยให้ ชาร์จยู3เพิ่มได้ ชาโดโดดมาเจลาฮิวช่วย ตีพร้อมมา ไป บ้าโบหายเลยฮะโอ้มีคาถาฟ้า skill 1โคตรแรงครับ ดูว่า damage มาไอความเร็วมา300เลย skill ทีเดียว อันนี้เท่าไหร่75 75พลังโจมตีละเวทนะครับ175อันนี้เท่าไหร่235เนี่ยมา150กว่า160 4ตัว160ตัวแรก200ตัวหลักอ่ะ ก็แรงอยู่นะ ป้าบเนี่ยดูดิ เบ็ดเสร็จ700กว่านะฮะ797 skill หนึ่งอ่ะ skill หนึ่งอันเดียวนะ700กว่านะครับอย่างกับ ulti แล้ว cooldown 10วินะครับเท่ากับ ulti ใช้ได้ประมาณ เท่าไหร่วะ3ครั้ง
This call to action must be answered.
ดี damage แม่งแบบคำนวณรวมมาให้เลย <laughs> ว่าเบ็ดเสร็จโดนเท่าไหร่ ไม่ต้องมาบวกเองไงฮะ ไป rune บน อันนี้เป็นตัวสุดท้ายของ HoN ปะใช่ไหมน่าจะใช่ ตัวล่าสุด <laughs> อันนี้คือตัวสุดท้ายแล้ว ก็ปิดนะครับ อย่างถึงว่าแม่งคิดมาดี <laughs> คิดมาดีครับฮีโร่คิดมาดีแล้ว ทุกอย่างมันแบบว่า เอามา combo กันได้หมดอะเหมือนแบบทุกอย่างมันเอื้อกันอะง่ายๆ skill ไปในทางเดียวกัน ไปไหน พุ่งเลยครับเฮ้ยเดี๋ยว รอ ulti แป๊บนึงครับ ถ้ามี ulti พุ่งไว skill หนึ่งน่าจะ หายเลย
Holy symbols, come to my aid. By soul's grace.
มาระเบิดรังปลอมซื้อได้ยัง รู้สึกว่าระเบิดรังปลอมมันต้องผ่านไป กี่นาทีถึงจะซื้อได้ครับ10-15 นาทีเนี่ย น่าจะไม่ได้ซื้อได้ตั้งแต่แบบ ตอนแรกอะไรเงี้ยนะ ก็รอไอเฮลบิงซื้อ เฮลบิงวาไคลี่แต่เฮลบิงก็ไม่มีตังค์ซื้อเลยเฮลบิงไม่มีอะไรเลยวาไคลี่ก็ไม่จะซื้อให้ฮะ ก็น่าจะรอให้เฮลบิงซื้อคนเดียวทีนี้ ป๊าบบ้าโอ้โหตีหนึ่งระเบิดไปหายไปก่อนแล้วมาดิโอ้โหวินดี้ได้ไป2ว่ะ ตัวบ้านเลยตัวบ้าน มาอันตีลอยบ้านเลย ตัวพีเคมได้เลยอันตีลอยบ้านยังไว skill หนึ่งเล่นไหม หรือว่ารอตัวเข้ามามันไม่น่าจะเข้ามา skill หนึ่งอย่าเพิ่มความเร็วนะครับมี5ตัวนะแบบ ความเร็วมา300พอดี พุ่ง บาบเนี่ย skill หนึ่งความไวมา300เลย โอ้ยฮิลบิง ulti สวยอยู่นะครับโดน 4-5 ตัว ได้ครึ่งหนึ่งครับเมดเบนอ้าวเซอร์เสียบช่วย ชีพหาละ ulti ไม่มีฮะเซอร์โอ้โหเซอร์วาร์ปหนีรอดไปแล้วครับเหลือเพื่อนฮะจับคนช้าจับคนช้า <laughs> เพื่อนตายไป 2-3 ตัวนะครับ จับคนช้าหนึ่งนาย ได้ไปครึ่งหนึ่งออกอะไรต่อรี skill อ่ะ มา อันนี้รี skill ก็ไม่โดน nerf ulti นะหมายความว่า ulti เฮลวิงเกอร์มังกรมี2รี skill เหลือ3อันนี้ ulti มี5รีก็เป็น9ก็ไม่ได้ลดทอนมันนะ ก็ถือว่าดี ไม่ได้แบบว่าพอรี skill ครั้งที่2เหลือแค่2ล่างอะไรไม่เอาไม่เอา ได้เต็ม stroke เต็มโควต้าทีเดียว เซอร์บางไอเซอร์แทงหน่อย โผล่ไปตัวหลังเมเบมา นี่ครับมันตีไปก่อนบ้าม skill หนึ่งมา แล้วขังชาโดไปไหนชาโด
By Sol's grace.
กูจะอิ่มหรอไปตุยบ้านนี้
The corrupted shall be rent asunder.
บ้าไปดีโอ้โห damage skill หนึ่งก็รอไปเกือบ800แล้วมาเป็นรี skill ครับผมมิเลตามไปก่อน โอเคป้อมแตกครับขังระเบิดบาปหาย แทงมาครับโอ้โหเรียบร้อยจี ulti cooldown เท่าไหร่90วินะครับ ulti มันโกงไงก็ต้องระดับนั้นแหละ90วินาที โดนเจลาเอ้ย ulti มาพอดีครับโอ้โห มาเจลาช่วยพอดีเมื่อกี้นี้กลับไปสวนเมดเบนครับ แล้ววินดี้ใบไปไหนว้าเคลี่เก็บไป2เอาบนต่อเลยครับไป เอ้ยเฮียป้อมแม่งตีลังแรก ลังจริงป้อมตีลังจริง โอ้ยจะไปตีอะไรป้อมข้างนอกไม่แตกเลย เอาเร็วตุยกลับบ้านก่อน skill หนึ่งเล่นดิ ตอนนี้ก็ผ่านมา18นาทีนะกดไป14ตัว
Truly marvelous.
ไอเฮลบิงย่อกระทาฟ้าก่อนไม่มีใครแบบเสียสละเลยไอ3ตัว carry ไม่ออกให้อยู่แล้วระเบิดลังปลอมอะวาแคร์ก็ไม่ออกออกเป็นไอดาบไอนูไฟเบส เฮลบิงยาวกระทาฟ้าก่อนอีกนะครับโอ้โหแทนที่แบบ ระเบิดลังปลอมมันสำคัญกว่ากระทาฟ้าหรือเปล่าเพราะตัวปัญหาแม่งคือแซมผ้าเนี่ยตอนนี้ ไม่มีใครออกระเบิดลังปลอมเลย เจริญพร แต่ตอนมันมีร่างเอาอะไรไปสู้กับมันนี่ ป่าโอ้ยได้อยู่ได้อยู่ไอ้เหี้ยร่างปลอมหายอยู่ เฮ้ยโอ้โหตายโอ้ยโดนปิดตำนาน โอ้เซอร์โดดมาข้างหลังแทงไปฮะ เรียบร้อย สวยแล้ว ได้ไปเป็นพันนะมั้งเนี่ย วาคารี่โดนมาครับไล่ตีเอ้ยปาหอกไม่โดน มีดีออกใบฮะไอ้เฮลปลดอาวุธ มีวางวงใบชาโดโดนมาเจอปลดอาวุธไปก่อนนะครับ วาแครี่ที่เดียวเอ้า ได้พลิก เกินมาแล้วครับตอนนี้มีรี skill ทาฟ้าแค่นี้ แล้วก็ ดาบแดงน่าจะออกแยกล่าง ถ้ารวมกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย ulti 2ทีก็9ตัวรวมตัวมัน แยกล่างอีก4 13ป่ะ13รวมตัวมันไหม13ล่าง ไป แต่ว่าแยกล่างยังไม่มาตอนนี้ บาบ เอ้ยเรวนอโดนปลดอาวุธนะครับ skill 2พุ่งเข้าไป ได้เยอะ เมดเบนโดดหนีเข้าไปครับ เฮ้ยรีบจบเลยเว้ยไม่ไปเลย เฮ้ยเจลานะครับเจลาออกน่าจะรี skill เหมือนกันนะครับไว้ซับ ลังแยกเรา
These symbols have granted me are truly.
ตีเลยเปล่า เอ้ยพุ่งเลยวะพุ่งเลยวะ ตีไปแล้วหนึ่งล่างหนึ่งรอบเลียรี ป้าบเปิดได้อีกทีเลย พุ่ง เรียบร้อยเมดเบนโอ้โหเฮลบิง โอ้ยเฮลบิงกันตีสวยจัดวงแตกครับเจลาแล้วว่าไงเจลาช่วยด้วยว่า พุ่งไปขังโอ้โหเก็บไป3ไปไหนเฮลบิงเฮลบิงว่าไงเฮลบิงเฮลบิง เฮ้ยตายเจลาหิวหน่อยเจโอ้โห ตายเจอมังกรเล่น เอาปอมมังเว้ย อ๋อปอมมาเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ ชิวๆอ้าวมาครับแยกล่างมาแล้วครับทีนี้ จิ้มจิ้มตัวทองจิ้ม ไม่เบนมาฮะโอ้โหเบิร์นมานาหมดไปแล้ว โซ่หนีไม่ได้นะสู้กันเลยสู้เลยสู้สู้โอ้โหตายก่อนโอ้ นิดเดียว อันนี้2มี skill เป็น4 ulti เป็น8 12รวมตัวมัน13ล่างแต่กดพร้อมกันนะ บางคนก็เลือกกดทีละครั้งว่ะ แต่ถ้าผมเล่นผมไม่ ถ้าสมมติว่ามันมีระเบิดร่างปลอมเราอาจจะแบบ กดทีละรอบอะรอบนึงเผื่อแม่งระเบิดร่างปลอมไงแต่ถ้าไม่มีก็ใส่เต็มเลยแบบ ใส่เต็ม stroke เลย ulti แยกล่างดี skill ulti แยกล่างอีกทีครับใส่แม่งเลย <laughs> แต่ว่าอาจจะโดนแบบเฮลบิง ulti ชุดเดียวไงแล้วมันก็เสีย ถ้าแบ่งมันใช้2ครั้งครั้งที่2มันก็ skill มันหมดไงฝั่งตรงข้ามอ่ะ ก็เลือกเอาอะ เฮ้ย ตอนนี้ ulti up เต็มนะครับ ก็คือ damage เท่ากับร่างหลักเลยนะครับร่างปลอมเราอะ แต่ว่าโดน damage แรง 150% อยู่ดี แต่ว่าหลังจาก5 วิแรก คือ5 วิแรกนะครับร่างแยกมันคือร่างจริง ทุกประการนะครับ ก็คือร่างจริงดีๆนี่เองเหมือนมีแซมผ้า5ตัว โกงนะผมว่า ถ้าเราอ่านจาก stack อะแต่คนก็ไม่เล่นเท่าไหร่ อย่างเพราะมันมีระเบิดร่างปลอมเนี่ย ถ้าไม่มีมันจะไร้เทียมทานมากเลย ไป ถอยก่อน skill 2เล่นๆโอ้โหเจอไล่จะดองนูไอ้เหี้ย กันเวทแล้วนูเลยนะครับโอ้โห สงสัยโดนแซมผ้าขังงอม เขาจะเล่นเกมไวอยู่แล้วแม่งเอานูมา <laughs> damage กลายเป็นไม่มีกันเลยนะฮะ ป้าบ แม่เขาเอาเกมไวไอ้นี่แบบว่าเล่นเรื่อยๆไปก่อน <laughs> แต่ว่าเอาของ damage มาเจอขังชุดเดียวก็ตายเว้ย มันต้องเริ่มจาก โล่ที่แข็งแกร่งนี่ <laughs> เริ่มจากการป้องกันที่แข็งแกร่งก่อนเว้ย แต่เขาล่อบ้านมาทางแล้วนะ ไป ulti แยกล่าง ulti โอ้โหเฮีย13ล่าง ไปเจลาใส่โล่ให้อีกอุ้ยโดนหนีโอ้โหเฮียมึงโดนดอกนี้ไปเป็นพันแน่นอนตีบ้านไป โอ้โหไม่มีกันบ้านอีกโอ้โห โอ้ยนอ เอบิง ulti มาเจลาโอ้โหเจลาตีช่วยครับสวยมากเจลาช่วยเราไว้โอ้โหมาดิล่างโอ้ล่างเยอะจัดเตอร์โดดมาครับโอ้โหไม่ได้คิวเลยครับโอ้ยเพื่อนได้คิวหมดเลยเราไม่ได้เลยเหรอวะ โอ้โหไอ้เหี้ย12ตัวมึงไม่ได้คิวสักตัวเลยเหรอวะ โอ้ อะไรวะเนี่ย มีการบทยอมแพ้ โอ้โหดูมี12ตัวยังไม่ได้ลาช็อตสักตัวเลย ไอ้ห่าเอ้ย น่าเศร้าใจ มี12ตัวยังตีทีสุดท้ายกันไม่ได้ เนี่ยเจอชุดเมื่อกี้ไปอะเรียบร้อยเลย skill ก็ไม่ได้เจลาแม่งช่วยอยู่ GG ไป เล่นกับเจลาก็โหดอะเนี่ยตัวนี้ เรียบร้อยครับ3ทางนะ20 กว่านาทีเท่านั้นนะครับ ฝั่งนู้นเอาเลนมาเยอะด้วยครับ ไม่มีตัว skill หมู่ โอ้ชีพหายแล้ว มี ulti กับแยกล่างอยู่พอกุมกริ่มกุมกริ่มกุมกิ่มมาเดกุมกิ่ม กุมกิ่มเก็บไป1ไปไหนเก็บไป2ไปไหนมาดีมาดีมาดี skill 1มาว้าบโอ้โหพุ่งมาหายวาเคว่าไงวาเค เก็บไป3แล้วตอนนี้รอ skill 2แป๊บนึงวาแครี่ skill 1บาบนี่ skill 2พุ่งเข้ามา เก็บไป4เอ้เพื่อนตายถึงจะได้ kill มี 6,500 ครับบอกอะไร ดี
I am happy that my research is able to do some good.
มาก็เท่านี้แหละนะ ฮะรี skill ทาฟ้าแยกล่าง ก็ตามสูตรมาแล้ว ออก hard มานะครับ
Soul's grace.
hard มาจะได้ ร่างแยกอื่นๆหน่อยเหรอ <laughs> โอ้โหเฮลบิงออกจ่อเวท มันอาจจะแบบไม่อยากระเบิดร่างปลอมอาจจะเอาตีมาเคลียร์ร่างไง เอาตีมาเคลียร์ร่างปลอมเหรอ จัดไปเพื่อน หาแล้วทีนี้ ร่างแยกไม่เคลียร์ง่ายๆแล้วครับคราวนี้ เหลือกี่ทางวะเอาเหมือน3ทางไปแล้วนี่ ไป3ทางไปแล้วคอนเลยน้อง ทุกอย่างพร้อมไป แยกล่างเลย อันนี้มีรอโดดหนีโอ้โหลอยพุ่ง แล้วเก็บไป1ฮะเฮลอุ้ยเจ็บเจ็บไอ้เหี้ยมีฮาร์ดโอ้แยกล่างไปก่อนนะครับมารี skill แยกล่างโอ้โหมาดิกาโดว่าไงโอ้โหเก็บ1เก็บ2เก็บ3เลือดเหลือน้อยก็แต่ก็โหดนะโอ้ดูดิครับเจลาตีให้อยู่ เลือดน้อยแต่ตีไม่ได้เพราะเจลาตีให้อยู่เก็บไป4ไฟนี้ ครับจบที่26ตัวโอเคก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย ไปพีไป5เบิร์ด